ใช่พี่
I trained myself for this on Bermuda.
ตรงเชแบบ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มาแล้ววะ อีกตัวเม็ดเดียว
First blood.
เออไม่รู้อ่ะ หนีไปปั๊มยา เออ โอ้ไม่ เอ้าก็มัน
Double kill.
โอ้ พอดี ตามหามด
ขอบคุณนะ
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ไม่ ไม่ได้คิวอ่ะ damage 265ไม่ได้คิว โอ้ย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อันไป ให้กลางนี่แหละ
ขอบคุณนะ
โอเค ไหนวะ เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงกลาง อะ
First blood.
มันอยู่ตรงไหน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เออ
Double kill.
ไป นี่
Triple kill.
เพื่อนเขาอาจจะเครื่องช้าก็ได้ นะ
เอาเบอร์หนึ่งนี่นะ ไอโฟนกว่าไอโฟนเลยนะจะบอก
เราไอโฟน
ลองเปิดไปดู
เหรอ เออจริงด้วยว่ะ เขาน่าจะใช้โฟน
อย่างน้อย สอง
เหรอ เป็น เอ็ดมันเลย แต่ว่าเพื่อนใช้โทรศัพท์รุ่นแบบอันนี้กว่าเราอะดิ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เออรีบเจอแล้วรีบมา โอเค เอออุ๊ยนี่ ว่า
สองตัว มัน
First blood.
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ตรงไหนตัว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
สองสองที่อยู่คนเดียวพี่ อ่ะ
Double kill.
Why say no to heaven? Savor every anarchic heartbeat.
อะไรดีวะ เดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้ เดี๋ยวโคบให้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อืมบ้านหน้าแอร์ดรอป มันมีตัว
First blood.
เช้านึง มันจะมาตรงนี้เดี๋ยวไม่หนี มันอยู่ตรงนี้ มันจ่อยมาแล้ว ไอวอลหมด เออไอวอลหมด มันชุบกันแล้วอ่ะไม่ได้คิวเลย โอ้ ตอนนี้ตัวหนึ่งพี่ มันแอบอยู่ข้างล่าง พี่เบิร์ด
ช่วยด้วย
ตัวหนึ่งเอ้ย เอ้ยไปฝั่งนู้นแล้วพี่เอ้ย
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
ไปเลย เอ้ย กำลังจะตึง
Why say no to heaven?
โอ้
Savor every anarchic heartbeat.
ดับฝัน โดนหรือเปล่าโดนไหม เขาโดนสันนี้เบอร์หนึ่ง ไม่ใช่แต่อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้เขาอยู่ระวัง
เดี๋ยว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ไปตรงนั้น
นี่เพิ่งเข้านั้นเดี๋ยวตาย เฮ้ยมันอยู่แอร์แบบ นี่จริงเหรอ
ไปตรงนั้น มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
เอ้ยมัน เออ
Double kill.
คือมันยิงไม่ได้ โอเคก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า